สวัสดีค่ะ พบกับต้นน้ำเลยนะคะ วันนี้นะคะ ต้นน้ำก็อยู่ที่พฤกษาบีค่ะ ต้นน้ำคะได้ยินแว่วๆว่าพี่กองสวัสดิการสังคมค่ะ เขาจะมีการสอนทำลูกชุบนะคะ แล้วก็คอนเฟกค่ะ เอ๊ะเหมือนจะมีวิทยากรมานะคะ มาสอนนะคะ มาสอนในโครงการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ แล้วก็ผู้ดูแลคนพิการค่ะ ว่าแล้วก็ตามต้นน้ำไปดูดีกว่าว่าการทำลูกชุบกับคอนเฟกทำยังไง ไปเลยค่ะ
ไหนได้ไหน แต่เราคิดแล้วว่าเราจะ
อันนี้เราได้ลูกชุบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเชื่อมวุ้นนะคะ ทั้งหมด 3 ครั้งค่ะ
เวลาคลุกวุ้นนะครับ ควรแยกสีเนาะอย่าให้คลุกเยอะไปสีมันจะกบแล้วมันจะเป็นสี
เดี๋ยวรออีก
ที่สวยนะครับ
2 ครั้งนะคะ
เย็น
เราก็ได้นะคะครบ 3 รอบแล้วต่อไปนะคะ
อย่ารอวุ้นเดือดมากต้องรอวุ้น
เราจะใส่ใบเพื่อเพิ่มความสวยงามค่ะ
ให้มันนิ่งตัวก่อน มันจะมีฟิล์มเหมือน
จิ้มลงไปเลย
เขาเรียกว่าอะไรแผ่นของก็อยู่ข้างบนเราต้องเอาตรงนั้นออกก่อนนะครับ
นี่ค่ะ
มันได้อย่างเงี้ยกี่กระปุกจากนั้นเอาจำนวน
ชื่อหมวยค่ะ
พี่หมวยค่ะ วันนี้คุณพี่หมวยมาทำอะไรคะบอกหน่อยได้ไหมคะ
มาอบรมวิชาชีพค่ะ
ทำอะไรบ้างคะพี่หมวย
ทำคอมเฟกกับลูกชุบ ค่ะ
คิดว่าจะเอาไปทำต่อไหมพี่หมวยคะ
คิดว่าจะไปต่อยอดทำการค้าขายค่ะ
ถือว่าดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะไปทำอาชีพตอนนี้ตกงานอยู่ก็เลยอยากจะทำก็มาเรียนรู้วิชาชีพค่ะ
ได้ เป็นนะคะวันนี้คุณพี่ทำอะไรบ้างคะวันนี้มาทำอะไรเอ่ย
คอนเฟกค่ะ
ไหนโชว์คอนเฟกให้กล้องดูหน่อยได้ไหมคะ นี่ค่ะ แถมยังมีลูกชุบด้วยใช่ไหมคะคุณพี่คะ
ใช่ค่ะ มีลูกชุบด้วย
วันนี้ได้ความรู้ ในการทำขนม
โหได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะ
เยอะเลยใช่ไหมคะพี่
เราคิดว่า เราตอนแรกเราจะเอากลับไปทำให้ลูกๆทานก่อน เสร็จแล้วเราก็วางแผนว่า อนาคตข้างหน้าเราจะจัดเป็นแม่บ้านทำขนม
ขายได้ด้วยที่พวกพี่ๆมาเรียนอะไรกันคะอยากรู้มากเลย
อ๋อใช่ค่ะ
ทำลูกชุบค่ะ
ลูกชุบค่ะ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งไหมคะ
อันนี้ทำคอนเฟกค่ะ
คอนเฟกด้วยใช่ไหมคะ วันนี้ได้ความรู้ไปเยอะเลยใช่ไหมคุณพี่ คิดว่าจะเอาไปต่อยอดไหมคะหมายถึงไปขายไป
เอา ไปทำกินก่อน
มากินก่อนใช่ไหม
ไปลองก่อนค่ะ
ใช่ ต้องไปลองก่อนเดี๋ยวเขากินไม่ได้
ถ้าอร่อยถึงจะต่อยอดค่ะ
ได้ค่ะ และครั้งหน้าเนี่ยอยากให้อบตมีกิจกรรมแบบนี้อีกไหมคะหมายถึงว่าอยากทำอะไรไหม
อยากให้มีค่ะ
อยาก ให้มี
แนะนำได้นะคะว่าอยากให้ทำอะไรอีก
เอ๊ะ เราอยากทำอะไร เราอยากทำ คุกกี้ พวกคุกกี้
คุกกี้ขนมไทยได้ไหมคะ
แล้วก็ ใช่ แล้วพวกน้ำดื่มกาแฟ
น้ำดื่ม
อะไรพวกเนี้ย
ใช่มาสอนใช่ไหมคะได้ค่ะเดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวไม่แน่ก็จะมีอีกนะคะงั้นขอบคุณมากเลยนะคะพี่ค่ะขอบคุณค่ะ แน่ได้มาแล้วค่ะคอนเฟกกับลูกชุบนะคะ โดยการไปทำมากับร่วมกับพี่ๆค่ะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นโครงการดีๆของอบตคลองสามนะคะ ครั้งหน้าเนี่ยต้นน้ำจะพาไปติดตามโครงการดีๆแบบนี้อีกอย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปกินก่อนนะ